คุณไสย มนต์ดำ คุณไสย เสน่ห์ยาแฝด เป็นคำที่ฉันเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ยินกันจนชินหู ฉันเองก็เช่นกัน ได้ยินคำคำนี้มาตั้งแต่จำความได้ ไม่ว่าจะมาจากเรื่องที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังตอนกินข้าว หรือจากหนังสือนิยายผีเล่มละ5 บาท คำเหล่านี้มักจะปรากฏให้เห็นให้ฟังอยู่เสมอ ฉันได้แต่คิดว่าคนที่โดนคุณไสยโดนทำของใส่เขามีอาการเป็นยังไงกันนะ มันจะน่ากลัวเหมือนเรื่องเล่าไหม จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันก็ได้ประจักษ์ด้วยตนเอง และเหตุการณ์นั้นก็ยังฝังแน่นตาตึงอยู่ในใจฉัน จนกระทั่งทุกวันนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่ฉันอายุประมาณ10 ขวบ วันนั้นขณะที่ฉันเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียน พอเดินผ่านบ้านไม้ใต้ถุนสูงเก่าๆของป้าแห้ง ฉันสังเกตว่ามีคนมากมายเดินขึ้นเดินลงบ้านแกเหมือนมีงานอะไรสักอย่าง ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก รีบเดินกลับบ้านเพราะหิวข้าว พอถึงบ้านก็เจอแม่กำลังลงเรือนอย่างรีบร้อน อ้าว แม่จะไปไหน จะไปบ้านป้าแห้งหน่อย เห็นเขาว่ามีเรื่อง เรื่องอะไรเหรอแม่ เมื่อกี้หนูเห็นคนเต็มเลย ไม่ใช่ธุระของเด็ก ไปไป ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ข้าวเย็นแม่ทำไว้แล้วนะ อยู่ในตู้ จากนั้นแม่ก็เดินออกจากบ้านไปอย่างรีบร้อน ฉันมองตามแผ่นหลังของแม่อย่างงงๆ แต่ด้วยความหิวจึงไม่ได้สนใจอะไรนัก รีบขึ้นบ้านผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนั่งกินข้าวด้วยความหิว เวลาผ่านไปจนกระทั่งทุ่มกว่าๆแม่จึงกลับเข้าบ้านมาพร้อมกับย่า เสียงพูดคุยกันดังแว่วมาจากหน้าบ้าน ฉันรีบดีดตัวขึ้น วิ่งไปรอรับที่หน้าบันได แม่ว่านะ มันต้องทำใส่คนอื่นก่อน แล้วของมันย้อนเข้าตัวเลยเป็นแบบนี้ แล้วป้าแห้งแกจะทำใส่ใครล่ะแม่ วันๆก็เห็นแกอยู่แต่บ้านกับโรงเรียนแค่นั้น ก็ครูสมเจตไง เอ็งไม่รู้หรือนางแห้งมันแอบชอบครูเขาอยู่ บทสนทนาของแม่และย่าทำให้ฉันแปลกใจ ป้าแห้งเป็นอะไร แล้วแกทำอะไรใส่ใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับครูสมเจต มีอะไรกันเหรอแม่ ป้าแห้งเป็นอะไรเหรอ ฉันถามทันทีที่แม่ก้าวขึ้นบันไดบ้าน แม่เงยหน้าขึ้นมอง แล้วทำท่าโบกมือไล่ ฉันก็ดื้อตามประสาเด็ก เมื่อถามแม่ไม่ได้ จึงหันไปถามย่าแทน ป้าแห้งเป็นอะไรหรือจ๊ะย่า นางแห้งมันไม่สบายนะ ย่าตอบพลางจูงมือฉันเดินเข้าบ้านไปแม่ก็สายหน้าบ่นอุบเรื่องที่ย่าชอบตามใจฉันว่าสักวันหนึ่งจะเสียเด็ก พอย่าได้ยินก็หันไปพูดใส่แม่บอกว่าท่านมีหลานคนเดียวตามใจมันผิดตรงไหน แล้วท่านก็จูงมือฉันไปนั่งหน้าทีวีสองย่าหลานนั่งดูละครหลังข่าวเรื่องโปรดกันตามประสา รุ่งเช้าฉันก็ไปเรียนตามปกติอาหารกลางวันวันนี้เป็นข้าวกล่องเพราะป้าแห้งแม่ครัวประจำโรงเรียนไม่มา 2-3 วันแล้ว ตอนแรกฉันก็สงสัยว่าป้าแห้งไปไหนเพราะกับข้าวฝีมือแกนั้นอร่อยมากแต่เมื่อคืนย่าบอกว่าแกไม่สบายฉันจึงไม่ติดใจอะไรอีก ขณะที่ฉันกำลังเล่นกับเพื่อนในช่วงพักเที่ยงเสียงหวอรถพยาบาลดังแว่วมาและแล่นผ่านหน้าโรงเรียนไป พวกเด็กๆอย่างเราก็พากันไปยืนออหน้าประตูโรงเรียนเพื่อดูว่ารถตู้สีขาวที่มีไฟวิบวับนั้นมารับใครปรากฏว่ามันเลี้ยวเข้าบ้านป้าแห้งไป เฮ้ยป้าแห้งเป็นอะไรวะ เด่นเพื่อนร่วมห้องโผงขึ้นเสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจของเด็กๆดังระงมไปทั่วต่างคนต่างไถ่ถามด้วยความตื่นเต้นว่าเกิดอะไรขึ้นป้าแห้งเป็นอะไร แล้วก็มีเสียงของใครคนหนึ่งพูดขึ้นทำให้เด็กทุกคนที่กำลังโต้เถียงกันอยู่ถึงกับเงียบทันที แม่ข้าบอกว่าป้าแห้งโดนของ พวกเราพากันหันไปมองหน้าประวิตรผู้พูดทันทีทีนี้ก็มีแต่เสียงไต่ถามว่าที่พูดนะคืออะไรโดนของอะไรยังไง ประวิตรก็ทำท่าเหมือนผู้ทรงภูมิกอดอกเล่าๆว่า ป้าแห้งแกแอบรักครูสมเจตมานานแล้วที่ครูเขามีเมียมีลูกจึงทำอะไรไม่ได้ แต่ด้วยไฟรักที่สุมทรวงจนเกินจะทนป้าแห้งจึงยอมผิดศีล แกทำของใส่ครูเจตทำเสน่ห์ใส่อาหารให้ครูเจตกินทุกวันจนกระทั่งทั้งคู่ได้เสียกันแบบลับๆเรื่องมันมาแดงเอาตอนที่ครูสมเจตแกป่วยแกเอาแต่เพ้อหาถึงป้าแห้งตลอดเวลา ทีนี้เมียแกก็จับได้ว่าครูสมเจตแอบซุกเมียน้อยไว้ที่โรงเรียนแถมเมียน้อยคนนั้นยังเป็นเพียงแม่ครัวอายุเกือบ50 ปีอีกต่างหาก การกระทำเช่นนี้มันเหมือนเป็นการหยามเกียรติกันชัดๆเมียครูสมเจตบุกมาถึงบ้านป้าแห้งมาถึงก็ด่าทอว่าไม่มีปัญญาหาผัวแล้วหรือถึงมาแย่งเอาผัวคนอื่นไปนอนกกนอนกอดเช่นนี้ ฝ่ายป้าแห้งก็เถียงด้วยเข้าใจว่าแกก็เป็นเมียคนหนึ่งเหมือนกันบอกว่าครูสมเจตหลงรักแกก่อนเรื่องทั้งหมดนี้ครูสมเจตเป็นคนเริ่ม ฝ่ายเมียครูสมเจตก็ไม่เชื่อเพราะปกติสามีเป็นคนรักครอบครัวไม่เคยทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางพอย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงปีก็เปลี่ยนไป ป้าแห้งก็บอกว่าที่เปลี่ยนไปก็เพราะว่าเบื่อเมียเก่าที่บ้าน ลองมาอีรอบนี้ก็ต้องเปิดศึกเท่านั้น เมียหลวงเมียน้อยต่างเข้าห้ำหันกันแบบไม่อายใคร ชาวบ้านหลานช่องต่างเข้ามามุงดูและช่วยกันห้ามปรามพอถึงขั้นเลือดตกยางออกจึงได้แยกย้าย มึงระวังตัวไว้ให้ดีนะ กูรู้ว่ามึงทำของใส่ผัวกู ระวังตัวไว้เถอะ กูจะหาวิธีเอาคืน ชนิดมึงปางตายเลยคอยดู เมียครูสมเจตพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินตรงไปที่รถเก๋งคันงาม ฝ่ายป้าแห้งที่โดนจิกข่วนจนหน้าขาวผ่องเป็นแผลก็เดือดพอกัน แกพูดสวนออกไปทันควันชนิดคำต่อคำจนเมียครูสมเจตต้องชะงักเท้าหันกลับไปจ้องเขม็ง เชิญมึงไปหาวิธีแก้เอาเลย ถ้าของกูกระจอกจริงแย่งผัวมึงมาไม่ได้หรอก มึงนั่นแหละรอวันหย่าได้เลย อีกไม่นานชื่อในทะเบียนสมรสจะต้องเป็นชื่ออีแห้งคนนี้จำไว้ ประวิทย์เล่าเป็นฉากๆเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ ฉันได้แต่คิดว่านี่มันช่างเหมือนละครหลังข่าวที่เคยดูอยู่บ่อยๆเสียจริง สักพักรถพยาบาลคนนั้นก็แล่นออกมาจากบ้านป้าแห้ง แต่คราวนี้ไม่ได้เปิดไฟวิบวับเหมือนครั้งแรก มันแล่นผ่านหน้าโรงเรียนไปด้วยความเร็วพอประมาณ เด็กๆต่างมองตามและส่งเสียงพูดคุยกันอื้ออึงอีกครั้ง นั่นไงล่ะป้าแห้งแกโดนของเข้าตัว เมียครูสมเจตแก้ของได้ มันเลยย้อนกลับมาหาคนทำ แม่ข้าบอกมา ประวิทย์ยังไม่ไหวปุยโวสำทับเข้าไปอีก ตอนนี้ฉันเริ่มเชื่อประวิทย์ขึ้นมาหน่อยๆ เพราะคำพูดของเพื่อนร่วมชั้นจอมขี้โม้คนนี้ มันตรงกับที่ย่าและคุณแม่คุยกันเมื่อคืน หรือว่าป้าแห้งแกจะโดนของจริงๆ เรื่องราวเมื่อตอนกลางวันถูกลืมเลือนไปอย่างง่ายดายเพราะช่วงบ่ายไม่มีการเรียนการสอน เนื่องจากครูส่วนใหญ่ต้องไปทำธุระอะไรสักอย่างในตัวอำเภอ แต่สิ่งที่มอบหมายให้นักเรียนคือการศึกษาด้วยตนเอง หรือจะเรียกสั้นๆว่าปล่อยว่างนั่นแหละ โรงเรียนฉันมีห้องสมุดที่กว้างขวาง ในนั้นมีจอโปรเจคเตอร์เอาไว้ฉายหนัง ชั่วโมงศึกษาด้วยตนเองตอนบ่ายนั้น จึงเป็นการดูการ์ตูนไปเสีย จนถึงช่วงเลิกเรียนเด็กทุกคนจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน จังหวะที่ฉันเดินผ่านบ้านป้าแห้ง ซึ่งวันนั้นปิดเงียบไร้ผู้คน ฉันเผลอมองไปที่ใต้ถุนบ้าน ใครคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เอาหลังพิงเสา ฉันยืนนิ่งมองว่าคนคนนั้นคือใคร แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่านั่นคือป้าแห้ง ก็ไหนไอ้ประวิตรบอกว่ารถพยาบาลคนนั้นมารับตัวป้าแห้งไปไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดแกยังอยู่ที่นี่ ฉันยืนสับสนอยู่พักใหญ่ก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงคนเรียกอยู่ด้านหลัง หันไปก็พบว่าเป็นแม่ของฉันที่เพิ่งกลับมาจากตลาดนัด มีข้าวของเครื่องใช้และขนมนมเนยเต็มไม้เต็มมือไปหมด มายืนทำอะไรที่นี่ เลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านเหรอ ก็กำลังกลับนี่แหละแม่ แต่พอดีหนูเห็นป้าแห้งนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านก็เลยสงสัย เพราะไอ้ประวิตรมันบอกว่าป้าแห้งโดนของจนรถโรงพยาบาลต้องมารับไปเมื่อกลางวัน พอได้ยินที่ฉันบอกแม่ถึงกับหน้าถอดสี ท่านหันไปมองทางบ้านป้าแห้งอย่างหวาดๆก่อนจะรีบดันหลังให้ฉันกลับบ้านพลางออกปากเร่งให้เดินไวๆฉันก็สงสัยว่าแม่เป็นอะไรบ้านป้าแห้งมีอะไรน่ากลัวงั้นหรือจึงได้หันไปมองอีกครั้ง คราวนี้ใต้ถุนบ้านว่างเปล่าป้าแห้งไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นแต่แกกลับมายืนยิ้มให้ฉันตรงใต้ต้นมะละกอริมรั้ว รอยยิ้มนั้นทำให้ฉันขนลุกว่ามันเป็นการยิ้มที่ไม่น่ามองเอาเสียเลย ปากป้าแห้งฉีกยิ้มยิงฟันกว้างแต่แววตาแกกลับดุดันไม่เกรงใจใครจนรู้สึกได้ ฉันเดินไปข้างหน้าพลางเหลียวมองป้าแห้งจนกระทั่งแกหันหลังกลับและเดินตรงเข้าบ้านไปแม่ก็ถามด้วยน้ำเสียงตื่นๆว่าดูอะไรหันจนคอจะหลุดอยู่แล้ว ดูป้าแห้งแกมายืนยิ้มให้ตรงริมรั้วเมื่อกี้นี้ พอได้ยินคำตอบแม่ก็เอ็ดฉันยกใหญ่บอกว่าแกเป็นเด็กเพ้อเจ้อไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันเท่านั้นยังไม่พอแม่ก้มลงอุ้มฉันวิ่งผุเลงผุเลงกลับบ้านอย่างทุลักทุเลพอถึงบ้านก็ปล่อยฉันลงพร้อมๆกับที่ท่านลงไปนั่งหอบหน้าซีดกับผืน เป็นอะไรเฮ้อนั่งหอบเป็นหมาหิวน้ำเลย ย่าที่เพิ่งกลับจากสวนพอเห็นแม่นั่งหอบแหกๆกับผืนก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย ก็หลานสุดที่รักของแม่น่ะสิมันบอกว่าเห็นป้าแห้งมายืนยิ้มให้ที่ริมรั้วเมื่อกี้โอ้ย แม่ตอบยาวเป็นชุดพลางเอามือกุมซี่โครงย่าพอได้ยินแบบนั้นก็ทิ้งตะกร้าผักแล้วก็ชากฉันเข้าไปถามอย่างแรง จริงหรือเปล่าอีหนูเอ็งเห็นนางแห้งจริงหรือเปล่า จริงจ้ะย่าป้าแห้งมันยืนยิ้มให้หนูที่ริมรั้วแต่หน้าตาป้าแกน่ากลัวมากเลย ฉันตอบออกไปตามความจริงย่ารีบพาฉันขึ้นบ้านตรงไปห้องพระอย่างรีบร้อนพอไปถึงท่านก็หยิบเอาด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ในพานหน้าพระพุทธรูปมาเส้นหนึ่งเอาผูกแขนให้ฉันแล้วกำชับว่า วันนี้อาบน้ำอาบท่าแต่หัววันเลยนะแล้วไม่ต้องลงไปไหนคืนนี้นอนกับย่าที่ห้องพระนี่แหละ ฉันก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆย่ามาห้ามฉันนู่นนี่แบบนี้พอถามไปก็โดนย่าดุว่าให้ทำตามที่บอกก็พอไม่ต้องถาม ฉันตกใจมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ย่าดุฉันพอเห็นว่าฉันทำท่าจะร้องไห้ท่านก็เปลี่ยนท่าทีบอกว่าไม่มีอะไรแค่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นจึงไม่อยากให้อาบน้ำดึกเพราะกลัวจะไม่สบายก็เท่านั้น คืนนั้นฉันเข้านอนแต่หัวค่ำพร้อมย่าแต่ด้วยว่าปกติจะนอนก็ละครหลังข่าว2 ทุ่มจบจึงทำให้นอนไม่หลับฉันนอนพลิกไปพลิกมาอย่างรำคาญใจ จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกชื่อดังมาจากนอกบ้านห้องพระที่ฉันกับย่านอนจะมีหน้าต่างบานหนึ่งซึ่งสามารถมองเห็นรั้วหน้าบ้านได้อย่างชัดเจน ฉันลุกขึ้นไปยืนเกาะขอบหน้าต่างมองหาว่าใครกันที่มาเรียกฉันดึกๆดื่นๆเช่นนี้ ตรงนอกรั้วบ้านฉันเห็นเงาของใครคนหนึ่งยืนตะคุ่มอยู่ในความมืดสลัวรูปร่างของคนคนนั้นมันดูคุ้นตาแต่ฉันนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก อ๋อม อ๋อม มาเอาข้าวหมูทอดเร็ว ป้าทำไว้เยอะเลย ชอบไม่ใช่เหรอ ในที่สุดฉันก็นึกออกว่าคนในเงามืดคือใคร คนที่รู้ว่าฉันชอบกินข้าวหมูทอดมีไม่กี่คน ที่โรงเรียนหากวันไหนป้าแห้งทำข้าวหมูทอดเป็นอาหารกลางวัน แกจะเก็บเอาไว้ให้ฉันต่างหาก ให้กลับมากินที่บ้านเสมอ ป้าแห้ง นั่นป้าแห้งเหรอ ใช่ลูก ป้าเอง มาสิ มาเอาข้าวหมูทอดเร็ว ป้าเอามาให้ กลัวหนูอ๋อมจะหิว ป้าแห้งซึ่งฉันเห็นเป็นเพียงเงาลางๆบอก พร้อมกับทำท่ากวักมือเรียก เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้จ้ะป้า คืนนี้ดึกแล้ว หนูไม่หิว ลงมาเอาเถอะ ป้าเอามาให้ มา ลงมา จู่ๆฉันก็รู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ใจหนึ่งก็คิดว่าอย่าลงไปเลย เพราะเดี๋ยวย่าจะดุเอาอีก แต่อีกใจหนึ่งก็อยากลงไปเอาข้าวหมูทอด แม้จะไม่รู้สึกหิว แต่มันกลับอยากกิน ฉันรู้ตัวว่ากำลังจะเดินออกจากห้องพระ ตั้งใจจะเปิดประตูออกไปหาป้าแห้ง แต่กำลังที่จะก้าวออกจากห้องนั่นเอง ใครคนหนึ่งก็เปิดประตูพรวด เดินสวนเข้ามา ฉันตกใจจนหงายท้อง คนคนนั้นนั่งยองๆ มองหน้าฉันยิ้มน้อยๆ แกเป็นยายแก่ผมขาวท่าทางใจดี แต่ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน และไม่รู้ด้วยว่ามาจากไหน มาอยู่ที่บ้านฉันได้อย่างไร อย่าออกไปนะ เดี๋ยวย่าจะดุเอา กลับไปนอนเถอะ เสียงพูดที่อ่อนโยนนั้นไม่ทำให้ฉันรู้สึกกลัวเลยสักนิด แม้จะเป็นคนแปลกหน้า แล้วยายคนนั้นก็ลุกขึ้น และทำท่าจะออกจากห้องพระไป เดี๋ยวจ้า ยายเป็นใครเหรอจ๊ะ ยายแก่คนนั้นหันกลับมายิ้มให้ หน้าแปลกที่แม้บ้านจะมืดเพราะปิดไฟจนหมด แต่ฉันกลับเห็นใบหน้าที่เหี่ยวยนและมีร่องรอยของความเมตตาได้อย่างชัดเจน ยายชื่อสี พรุ่งนี้ลองถามย่าของหนูดูนะ คืนนี้อย่าออกไปไหน นอนได้แล้ว พอพูดจบ ยายที่บอกว่าชื่อสีก็ก้าวออกจากห้องพร้อมกับปิดประตู ฉันก็เดินกลับมานอนข้างๆยายแบบงงๆ แล้วหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มาตื่นก็ตอนที่ย่าปลุกให้ไปโรงเรียน แต่ฉันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบาย จึงงอแงตามประสา พอย่ามาจับดูตัวก็บอกว่ามีไข้ให้หยุดเรียนไปก่อน วันนั้นในช่วงเที่ยงๆอาการของฉันเริ่มทุเลาลง ขณะที่ฉันกำลังนั่งกินข้าวต้มที่ย่าตักมาให้ พอนึกถึงเรื่องเมื่อคืนขึ้นมาได้ จึงได้เอ่ยถามย่าออกไป ย่าจ๋า ยายที่ชื่อสีนี่เป็นใครเหรอจ๊ะ ทำไมเมื่อคืนแกมาอยู่บ้านเราล่ะ แล้วตอนนี้แกไปไหน พอย่าได้ยินก็หน้าถอดสี แล้วละล่ำละลักถามว่า รู้จักชื่อนี้ได้ยังไง แล้วที่บอกว่าเห็นนะเห็นเมื่อไหร่ ที่ไหน ฉันก็เล่าเรื่องที่เมื่อคืนป้าแห้งมาเรียกหน้าบ้านให้ย่าฟัง แล้วก็บอกว่ายายที่ชื่อสีห้ามไม่ให้ออกไป พอเล่าจบ ย่าก็ยกมือขึ้นท่วมหัว พูดออกมาเสียงดัง สาธุ ขอบคุณเด้อยายเทียดที่มาคุ้มครองลูกหลานไม่ให้ได้รับอันตราย สาธุ สาธุ ฉันก็แปลกใจจึงถามว่าคืออะไรยังไง ย่าบอกว่ายายศรีเป็นยายเทียดเป็นแม่ของทวดสวย ท่านเป็นบรรพบุรุษของบ้านเรา ที่ท่านมาปรากฏตัวให้ฉันเห็นก็เพื่อปกปักรักษาไม่ให้ฉันถูกผีป้าแห้งลวงออกไป พอได้ยินว่าผีป้าแห้งฉันก็ตกใจและสงสัยหนักกว่าเดิม ป้าแห้งตายตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องก็เมื่อวานเย็นฉันยังเห็นแกยืนยิ้มให้อยู่เลยแล้วเมื่อคืนแกก็มาร้องเรียกอยู่หน้าบ้านอีกด้วย ย่าก็บอกว่าป้าแห้งนะสิ้นใจตายตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงๆที่รถพยาบาลมารับนั่นแหละสาเหตุก็คือ จู่ๆป้าแห้งที่นอนสิ้นเรี่ยวแรงมา 2-3 วันก็อ้วกออกมาเป็นเลือดปนน้ำเหลือง ในนั้นยังมีทั้งตะปูใบมีดโกนและเส้นผมปนออกมาด้วย และตอนก่อนที่จะตายนั้นป้าแห้งมีอาการเผลอคลั่งพนมมือแล้วบอกว่ากลัวแล้วยอมแล้วไม่เอาแล้ว จากนั้นก็สำลักน้ำเลือดน้ำหนองที่แกสำรอกออกมาและขาดใจตายในระหว่างรอรถพยาบาลที่ผู้ใหญ่บ้านโทรแจ้ง ชาวบ้านที่มามุงดูคนหนึ่งก็ร้องโวยวายขึ้นบอกว่าเห็นป้าแห้งมานั่งพับเพียบยิ้มแฉกอยู่ข้างๆชนิดตัวแทบติดกันทีนี้ก็เกิดความโกลาหลขึ้นผู้คนมากมายที่ออกันอยู่เต็มบ้านป้าแห้งต่างก็พากันวิ่งลงเรือนจนบันไดแทบหักยืนจับกลุ่มรออยู่ด้านล่างจนกระทั่งรถพยาบาลรับศพป้าแห้งไป ส่วนสาเหตุที่ฉันเห็นป้าแห้งในช่วงเย็นกับที่ได้ยินและได้เห็นว่าแกมาเรียกในตอนดึกก็เพราะฉันเป็นเด็กขวัญอ่อนตอนเย็นคงเผลอตกใจจนขวัญกระเจิงผีป้าแห้งจึงตามมาหลอกหลอนหวังล่อลวงให้ลงเรือนไปนี่ถ้ายายเทียดไม่มาช่วยไหวฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ และในเย็นวันนั้นฉันก็ได้รับข่าวร้ายว่าครูสมเจตเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล ก่อนตายแกเพ้อถึงแต่ป้าแห้งแล้วก็แอบหนีออกจากห้องพักตอนเมียแกเผลอแกหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกแล้วก็โดดลงมาตายตรงลานจอดรถหน้าตึกนั่นเอง และเวลาตายก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่ป้าแห้งตายเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของคนที่เล่นของเล่นคุณไสยเสน่ห์ยาแฝดแต่พลาดมีคนแก้ได้จนของกลับมาเข้าตัวเป็นเหตุให้ตนเองต้องจบชีวิต หนำซ้ำยังเป็นการจบชีวิตแบบคู่ คือตายโหงทั้งตัวเองและคนทำใส่อีกด้วย มันเป็นเรื่องที่ฉันประสบมากับตัวและยังคงติดตึงแน่นอยู่ในความทรงจำไม่รู้ใคร เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ คุณใสขอพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ